สวัสดีตอนเย็นอีกเช่นเคยครับพี่น้องปร่องปรายสุภูสุคน เอฟ ซี ใหม่ที่เราเข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็โอ้ มาพอพอดีพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย ไอ้ยะเพีย นี่ มันฟุก นี่แหละครับที่ผมต้องการ หน้าปากรูครับ โอ้จัดให้สวยๆเลยครับวันนี้ นี่พี่น้องเอ้ยพ่อโอ้ยเดี๋ยวดวงไงมานั่งมีเนี่ยพี่น้องเอ้ย พลาดแล้วปะ พอไปนั่งครับ ขอให้ออกมาหมุดหัวเข่าก็คือ นี่เปอร์เซ็นต์เข่าแล้วครับเอา ไป ผมจะถ่ายรูปให้เบิ้งครับ ว่ามันมีหมายเลยเนี่ยพ่อจะเป็นตะเบิ้ง พ่อจะเป็นตะ จุดศึกษากันนะครับเอา ไปต่อครับ สวัสดีครับ ไปพยายามหนูพี่น้องบ่เนี่ย โอ้ยยางมาจนเมื่อยเนี่ย ฮะ ดูนี่ตัว กับไม้ไกลๆบ้านครับ โอ้หลังนี่นิ่งเลยพี่น้องเอ้ย มันจะไม่ห้อยตีนอยู่ปะ เอ้ย นิ่งเลยนะ ไม้ยางครับบ่นี่ มันจะมีตัวปะ มาคำๆครับหมู่บ้านใส่สิบสองหลัง ลงสิบสองอัน มันจะมีตัวบ่ ไปหอดไก่ผมต้องมีท้ายเบิ้งนะครับเพราะมันยางไก่หน่อย ผมใส่ไปใส่น้อบัดนี้ หาต้นไม้นะครับ ไปใส่บ่นี่ห้อยบูบู เฮ้ย เข่าหนาเกินครับมันใส่ยาก เข่าหนา แล้วก็ นิ่งครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังสองนิ่งเลยมา พี่บู ข้าวหนาเกินมันลงยาก เจาะมาถึงไอ้ ร่องน้ำครับ บ่กล้าบุ ใช่ป่ะวะ ลองหาพอบ่เนาะมันนี่ครบบ่เนาะครับ โอ้นี่ก็นิ่งครับพี่น้อง โอ้ยไม่มีหนูอะไรเนี่ย อุ๊ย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  มันจะมีตัวไหมหนูเนี่ย ใช่ไปแน่นอนบัดเนาะ นี่ก็ว่ามีหมายวะ มีหมายครับ เรียบร้อยครับหน้าปากรู เรียบร้อยทั้งสองพี่น้องโดนทั้งสองครับ โอ้ยหนูหน่อยตัวนี้แม่ เอาใส่สองอันครับถิกสองตัวเลยเนาะมานี่ โอ้ยหนูบ่ใหญ่ครับ หนูไม่โต เรียบร้อยสองตัวเลย โอ้ยตัวใหญ่ไปไหนปะ เราต้องไปเบิ้งโตมันก่อนครับว่ามันมีห้อยกัดบ่ มันจะมีห้อยกัด กัดหนูตัวที่มันถือบ่ ว่ามีหนูน้อยครับหลังนี้ต้องดู หลังนี้ก็ว่าเขาปะที่จะเขาอยู่ปะ นะ มันบ่มาหอดผิดดิ โอเคครับ นั่นล่ะ ตั้งอีก ไปต่อครับพี่น้อง ผมใส่ไปใส่เนาะจำมองก็ได้มันเอา ขนาดใส่หน่อยๆได้นี่ ใส่ในให้หน้าพอถึกเลยพี่น้องเลยบัด ใส่ไปใส่อีกเนาะบัดนี้เนาะ ผมว่าผมนี่ย่างอีกรอบหนึ่งแท้ นี่ย่างรออีกรอบหนึ่งแท้มันเป็นแบบนี้ ไม้ผมเนี่ยตั้มไปบ่ ลองใช้อยู่นี่หลังหนึ่ง นี่ดิ ใช่ละ เอ้าโดนสิครับ โดนสิครับโดนสิครับ โอ้ยุ่งหลายครับ อึ๊บนี่ไง โอ้ ตัวสวยเลยครับพี่น้องอ้วนปักเลย ป้าเขาครับ ใส่ใส่ใส่เดือ สักอันเหรอวะ อืมแค่นี้บริใส่มั้งเอา แต่ตั้งหุ่นต่อครับพี่น้องวันนี้ ผมใส่เวใส่เนาะ โอ้ยคือบริใส่หลายดอก ใส่จะสิบหาอันดอกมันหาไม่เห็น มันใส่หลายหลงแท้ๆ อ๋อเจอแล้วครับเจอไม้แล้ว โอ้ยมีตัวไหม มาให้บูป้าเขาคุณครับยันมันได้ อึ๊บ เห็นปะ นิ่งครับ นะ ว่าเป็นตะนิ่งวะ สั้นๆนะครับว่านิ่งนะครับมาคนเดียวต้องถือดวง ยังไม่มีไม้กันสั่นเลยครับ ต้องมีอีกหลังนึง ครบปะวะ ห้าเก้าสิบสิบเอ็ดเฮ้ยบัด บ่เห็นหลังหนึ่งบัดนี้ เอามึงหลังนี้ดูพี่น้อง ดูหลังนี้สิ พระท่านเจาะตั้งหุ่นครับแรงนี่ไปเจาะตั้งหุ่น อืม หลังนี้ขึ้นลันวะ โอ้ย หลังนี้ขึ้นลันวะพี่น้อง อ๋อหลังนี้ผมตั้งอ้อนไปโอ้สิได้ตัว ตอนเฝ้าครับเอาไปมาอีกหลังหนึ่งครับ เสียหนึ่งดีป่ะ พอเห็นหลังหนึ่ง อยู่เลาะหายแล้วครับ หลังนี้ก่อน เป็นยังไง มีตัวไหม เอ้าหลังนี้โดนโอ้โหตัวสวยเลยพี่น้อง โดนครับโดนโดนโดนนี่ นี่ไง จัดให้แล้ว ขอให้เจอทางเดินครับ อย่าผ่านมาแล้วกัน ตัวที่สี่ครับ ไปหาบางอีกอันหลังหนึ่งก่อนพี่น้อง ช่วงสิบสองอันบ่เห็นอันนึง อ๋อผมไปหากันครับบัดนี้เดี๋ยวค่อยมาสรุปยอดกัน ถ้าเจอพ่ออีกอันนึงเขามีตัว สรุปยอดกันเลยครับพี่น้อง กับเสานี้ครับดวงสิบสองอัน หนูสี่ตัวครับผม รู้สึกว่าตัวใหญ่ไปท่านเขา มีแต่หนูรุ่นกลางๆครับ เดี๋ยวจังได้กะดีมาซ้ำอีกรอบหนึ่งครับเอาดวงไงมาลง พอเพิ่งประกอบดวงไงไป เสร็จไปสิบห้าอัน เราที่ไปลงครับ เอามาเทศบ้างเลยครับ นี่แหละครับผลงานของเช้านี้ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับกด subscribe ไว้ครับเพื่อที่จะ ให้กระดิ่งเตือน ในการโพสต์คลิปต่อๆไปนะครับจะได้รู้ว่าอีสานพรานสปอร์ต ลงคลิปแล้วครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณครับ จากอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีมเบิ่มหนาวัง ขอบคุณครับพี่น้อง